ทานท่าน ถ้าใครถูกหวยรับประทานเนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนเราถือว่าเราเป็นคนส่วนใหญ่ใครเป็นจ้า ถ้างั้นงวดหน้าก็เป็นเหมือนเดิมผมหน่อยสิครับวงเนี่ยเป็นบุคคลที่ผมเนี่ย เป็นเน็ตไอดอลเลยกับการดูแลสุขภาพวันนี้นะฮะทางอบตต่างคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเนี่ยได้ประสานนะครับกับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักดังนั้นในวันอายุ อบต.คลองไหลเนี่ยได้รับเลยเป็นดีเด่นของตำบลเป็นดีเด่น
สวัสดีตอนเช้าบรรดานักเรียนผู้สูงอายุที่รักทุกคนท่านประธานนักเรียนท่านอุบล วงตาลินตรงนั้นศรีแปงวง ท่านประธานลาวันศรีแปงวง แล้ว โครงการวันนี้เนี่ย ของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเราไม่ได้เป็นผู้ป่วยแต่วันนี้เราได้รับการดูแล เบื้องต้นนี่ผมคิดว่าผู้สูงอายุ เป็นบุค ความเสื่อมของร่างกายเนี่ยมันก็ตามมา บาททอง30 บาทรักษาทุกโรค30 บาทรักษาทุกโรคก็บอกว่า
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำไหลยิ่งนะฮะท่านนายแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคลองลานท่านสารวัตรกันนพดลบ้างเมื่อกี้ท่านนายกกันนพพรถ้าไปอีกงานนึงเขาจะเรียกผมว่านพพลเรียกง่ายๆก็ได้ฮะชื่ออิด ก็ผมเป็นเกียรติมากเพราะพ่อผม70 กว่า ผมพ่อผม70
มีของยานะคะบรรเทาอาการปวด
เยี่ยมด้วยเลยเนี่ย
อ๋อ ท่านไม่โอเค
ยาสมุนไพรข้อเข่า ตัวแล้วก็มาแปะบริเวณข้อก็ลดความร้อนใน
เร็ว3 เดือน 6 เดือนก็ขึ้นแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็อย่างน้อยก็ถูก ไปพร้อมกันเลย